สบายดีพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน มาพบมาพ้อกันคือเก่าอยู่ที่ช่องบ่าวไซ
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้บ่าวไซกำลังสิออกนาพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไซบ่ได้เฮ็ดอัวซ้ำ เพราะว่าแม่บ่ได้เฮ็ดเนาะมื้อนี้ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดอัวซอยเพิ่น บ่าวไซสิออกไปนา ไปเยี่ยมไปยามคุณยาย ไปเล่นนำแม่เฒ่าอยู่นาพู้นแหละ สิซื้อหมากไม้กับปลาไปฝากไปต้อนเพิ่น ถ้าเบิ่งตอนบ่าวไซไปฮอดนาเลยเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ตอนนี้บ่าวไซมาฮอดนาเลยเนาะ ได้ปลากับหมากมังกรมาให้เพิ่นเนาะ มาฝากมาต้อนแม่เฒ่า มาฮอดนาเลยตอนนี้กันเนาะ จักพวกเพิ่นพากันเฮ็ดหยังอยู่ อยู่ใน อ้าว เฮ็ดหยังกันนะ พากันกินข้าวบ่
กินข้าว เว้าติแม่เฒ่ากันนะ
เอาแม่เฒ่า สบายดี สบายดีดู
สบายดี
ปลาเด่น ปลาหยังนะ
ปลาขาว แม่เฒ่าก็ว่า
นี่ สูก็ได้ เฮ็ดให้กูหัวหยองๆ แยงๆ มาแต่ป่าก็ช่าง
โอ้ย งามเลยนะ
กูย่านคือพี่หลอกให้กูเบิ่งนะ เจ้าจะไปนั่นนะลูก
โอ้ย ข้าวแห้งเลย
ขอบใจหลาย
ๆ เอาปลามาให้กิน ให้
เอาปลามาให้กิน
ร่ำรวย อยู่ดีมีแฮง
เอาไปนะ
มังกร กินอยู่บ่หมากมังกร
กิน
ยังพากันกินข้าวยังอันนี้ก็ ข้าวเที่ยง
กินข้าวเช้า
ตำบักหุ่งปิ้งปลา ทอดไข่ดาว
อ่อมเขียด หนึ่งอื้อ แซ่บ มาเด้อ กินข้าวนำกัน
เอาแม่เฒ่าขึ้นนั่งอยู่ คือบ่กิน
อิ่มแล้ว
กินอิ่มแล้วก็นั่งเบิ่งเนาะ
นั่งเบิ่ง
ปลาน่ะเฮ็ดแนวใดกินน่ะ บ่
ปลาสิปิ้งกิน
เฮ็ดแนวใดกิน ปิ้งเองอีก
เออ แม่เฒ่าสิปิ้ง
บ่แด้ ลูกได้เฮ็ดสู่กิน ลูกหลานเฮ็ดสู่กินเนาะ เฒ่าแล้วก็ถ้าติเลยนะ ได้แซ่บบ่แซ่บ <laughs> ปิ้นข้างแม่เฒ่ากะจะอายๆ ไปจักมื้อนี้
กินหน้าใช่แน่ แม่เฒ่าก็
อาบแล้วบ่น้ำมื้อนี้ อาบแล้วบ่น้ำ
บ่แล้ว
ปิ้นหน้าใช่ว่าจบดี เออ ปลานวลจันทร์ ปลาที่โทปลา งามอีหลีปลา ปลาบ่าวไซซื้อมาต้อนแม่เฒ่า ปลาที่โท
ปลาหยังนี่ ปลา
ปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์เนาะ
ปลามาคันทะลุบ่าวไซซื้อมาต้อนแม่เฒ่า
หมากหยัง หมากมังกร
หมากมังกรเนาะนี่ โอ้ย แนวนี้แล้ว
พาสู่เรากินแน่ พาสู่เรากินแน่
เออ พาแน่ ใช่แหละ ไปเอามีดมา
มีดไปไปละ เดี๋ยวมีด
โอ้ย ลอยกันยังหนึ่งนั่นยังมาไกล
โอ้
ที่โตของบ่าวไซเอามาให้แม่เฒ่า
มีแต่ผู้งามๆ เลยแถวนี้
ผ่าแนว
พี่ คนผ่าเป็นเห็นบ่ผู้
เออ แนวนี้
เฮ้ย อย่าปึ้มข่อยมา
อย่าเฮ็ด อย่าหยาดกัน ลิ้นนำกัน
อาจารย์มา อาจารย์มา มิก อาจารย์มา ลุกขึ้นเพิ่น
แม่เฒ่ากินมังกร
แม่เฒ่ากินมังกร ปิ้นหน้ามาแน่ แม่เฒ่าก็ได้โอ้ย
บ่เป็นก็ได้
ที่โตแสบกระดอกพุ่น หมาดำกะเฮียงข้าง ป้าติ
หมู่เลยสิเปิด สิลอกเปลือกให้กว่ามังม่วง
หวานอยู่บ่แม่เฒ่า แข้วบ่มีก็มังกรมันหย่ำง่ายเนาะ มันอ่อนเด้พุ่น พุ่น แข้วมีก็แข้วบ่แข็งแฮง มันอยากร่อนหมดเลยบ่แม่เฒ่า ยังได แข้วเจ้านะ มันอยากร่อนแล้วบ่ แข้วเจ้านะเป็นจังได
กินไหมหมอ
สองเล่ม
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 บ่อยากกินบ่หนังเค็ม
อีลอยมาพี่ลูก เออ
ลอย มาพี่
ว่าบัดนี้
สบายดีป้าลุง
มื้อนี้มันคือแม่มันแท้มื้อนี้ คือแม่มันมื้อนั้นเนาะ
น้อยก็เฮ็ดแบบวันเช้ายังก็คือของเราเลย สะบอน สะบอน พอหัวจนใจขาด
นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศแถวนาเนาะ แถวนาบ่าวไซ มาเยี่ยมมายามคุณยายอีกแล้ว เยี่ยมมายามแม่เฒ่า ก็ซื้อปลามาฝากมาต้อนเพิ่นกับหมากมังกรเนาะ เถียงเท่านี้ก็บ่มีคนอยู่แล้ว แต่กี้ก็อยู่อยู่ หากแต่ได้เฮ็ดเถียงใหม่แล้วก็อยู่เถียงใหม่เนาะ โอ้ มีฮอดไข่ไก่ใส่อีหยังนี่ ไก่ไข่ใส่กันนะพี่น้อง ใส่ตู้พุ้น จนมันสิตกพุ้น เบิ่ง บ่าวไซสิซูมให้เบิ่ง เด้นี่ เขาเจ้าลืมเฮ็ดฮังให้พี่น้อง บ่าวไซสิก้อยปลาให้แม่เฒ่ากินเนาะ อันนี้กำลังมาบีบน้ำ บีบน้ำไปต้มน้ำเนาะ ต้มน้ำมันฮ้อนแล้วก็เอาหัวปลาลง เอาก้างปูก้างปลาลง เป็นน้ำซุปเนาะ พอได้สู้ น้ำก็บ่หลายปานใดดอก พอบ่โฮม ไปพี่น้อง ใส่หัวสิงไค อีกหน่อยก็ใส่ส้ม หาส้มก่อนบัดนี้พี่น้อง ใส่ตะไคร้ ใส่หัวสิงไค แล้วก็ใส่ส้มมะขามเปียกพี่น้อง ส้มมะขามเปียกกับใบขี้หูด ถ้าหม้อเดือดๆ หม้อฮ้อนๆ จั่งสิใส่หัวปลาเนาะ ตอนนี้บ่าวไซกำลังสิคั่วปลา กำลังสิซอกเกล็ด เกล็ดปลา พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าวไซก็สิคั่วปลาเนาะ สิขูดเกล็ดปลาออกแล้วก็สิเอาขี้มันออก
คือข้าวเจ้า
สิแล่ก่อนเนาะ จั่งสิได้เอาขี้ออกเนาะ ขี้ก็สิไปขั่ว ขี้ปลากับพี่น้องเอ้ย ขั่วเฮ็ดแจ่ว ปลาก็ซื้อมาแต่ตลาดพู้นแหล้ว มาฝากมาต้อนแม่เฒ่านี่ก็ ขูดเกล็ดออกแล้วแหละพี่น้อง ขูดเกล็ดออกแล้ว แล้ว บาดนี้
<laughs>
ใส่แล้ว ใส่แล้ว ถ้าเบิ่งตอนบ่าวไซเฮ็ดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้แม่เฒ่าแล้วแล้ว บ่าวไซก็จักหน่อยก็กลับแล้วแหละ บ่าวไซสิกลับแล้ว
กินนำกัน
บ่ เชิญแซ่บ เชิญแซ่บ
แถวครัวทงปูตัวนี้ใส่มาหุง
เพราะว่าสิไป เพราะว่า
เด้อ มานี่เด้อ กินได้ยากิน
สาธุ แซ่บบ่แม่เฒ่า
แซ่บ
แซ่บบ่ กินผู้เดียวก็แซ่บ
แซ่บเลย ชิมเลย
แม่นแม่น
แซ่บ
เนี่ยพี่น้อง ก้อยปลา ลาบซ่าเนาะ ก้อย ก้อย ก้อยนะ ก้อยแบบมีน้ำ <laughs> มันจะคล้ายๆ ลาบซ่านั่นแหละ อันนี้ก็ต้มปลาเนาะ ต้มหัวปลา ก้างปลา มีกินไหมเฒ่า
ยังคือบ่กินคือ
บ่ บ่ สิได้กลับเลย ข้อยกลับก่อนเด้อบัดนี้
ไป โชคดี
พี่น้อง ตอนนี้บ่าวไซก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ บ่าวไซกลับจากนาแล้วมาฮอดเฮือนแล้ว ตอนนี้ก็ มื้อนี้ก็บ่าวไซก็ซื้ออันปลากับซื้อหมากมังกรเนาะ ไปฝากไปต้อนแม่เฒ่า แล้วก็เฮ็ดก้อยปลาให้เพิ่นกิน แล้วก็จั่งได้กลับเนาะ แล้วก็ปลาให้เพิ่นกินแล้วจั่งได้กลับ บ่าวไซก็ พอก็มาฮอดเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอขอบใจหลายๆ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวไซ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไซแหน่เด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่า สำบายดี บ๊ายบาย